ห้องน้ำนะครับเอ่อถ้าอยากสะดวกนะครับ ขอหอประชุมหรือด้านนอกนะครับท่าน หัวหน้าพวกเรานะครับก็บอกบอกไว้ก่อนเลยจุดประสงค์ เรา จะทำการถวายที่ดินแปลงที่สองนะฮะรอบที่สองให้กับ หลวงตาบุญชื่น หลวงตาบุญชื่น
ก็นะฮะ เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ ก็หลายคนก็ยังคงมาเดินทางมาใส่บาตรนะฮะแต่ว่าอาจจะใส่กับหลวงตาบุญชื่นไม่ทันแล้วเพราะว่าหลวงตาบุญชื่นท่านเข้ามานั่งบนอาสนะแล้วก็จะไม่รับแล้วนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าก็ยังใส่กับ พระสงฆ์สามเณรรูปอื่นได้นะฮะใครที่มาทีหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้เดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นก็ยังรออยู่นะฮะยังไม่ได้ให้พรนะฮะ นี่ฮะมาทำบุญกันนะฮะนี่ นี่เดินทางไกลมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะท่านผู้ชมครับแหมหลายคนก็มาหลายจังหวัดนะฮะเยอะกันไปหมดเลยนะฮะสายบุญ ใครรู้ข่าวรู้ข่าวนะฮะก็จะเดินทางกันมา
สามไร่นะครับเจ็ดสิบแปดตาราง
อ๋อทั้งหมดสิบสามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวาก็ยังมีคนมาอ่าเรียกว่าอะไรมาช่วยกันซื้อที่ดินนะฮะ หลวงตาท่านไม่ได้รับปัจจัยนะฮะแต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยนะครับเป็นคนรวบรวมเพื่อที่จะ จ่ายเป็นค่าที่ดินเพื่อมอบถวายกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ
ไหนสะดวกจะเอาเงินมาใส่หน้า
นี่ฮะ
ธนาคารออมสินศูนย์สอง ศูนย์นะครับศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดสามหนึ่งแปดเจ็ด
ครับ
หนึ่งเก้าสองครับเพราะฉะนั้นก็เงินก็จะมาจากหน้าผากตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่นี้
ที่ดินทั้งหมดเอาถวายกับหลวงปู่เลยถวายใส่ใส่พานอะไรไปใส่พานเข้าเข้าอ้อมอ้อมข้างหลังแม่ชีนะอ้อมข้างหลังแม่ชี นั่งเลยครับนั่งเลยเอาเนี่ยข้าวต้องใส่องค์หลังนะครับใส่องค์หลังใส่แล้วเนาะ
ปัจจัยนี่ละใส่ตัว
ปัจจัยไปที่นู่นเลยครับปัจจัยโต๊ะข้างหน้าครับไปไปโต๊ะข้างหน้า ปัจจัยท่านไม่รับท่านไม่รับ ร่วมร่วมซื้อที่ดินโต๊ะข้างหน้าเลยพ่อ อ่าเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลย แหมนี่เดินทางไกลมาจากกรุงเทพเลยนะนี่ก็เป็นแฟนคลับทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ โมทนาบุญนะฮะ อ่าเข้าไป สามเณรนะก็มาจากราชบุรีเนี่ยโหโตนะฮะกว่าเดิมเนี่ยปีนึงเนี่ยโตเยอะเลยนะฮะเนี่ยสูงกว่าเดิมเยอะเลย ตอนที่มาตอนนั้นนะฮะวันแรก เดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่แล้วจะลึกขึ้นแล้ว อ่าเหยียบเข้าไปใกล้นะครับเหยียบเข้าไปใกล้หน่อยอ่า นะครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเสียเวลาท่านมาอากาศแล้วก็ไปภาวนาอยู่เดี๋ยวจะเชิญครับเริ่มงดแล้วนะครับมาตอนนี้รีบนะหมดตรงนี้แล้วหมดเลยนะครับเราจะงดแล้วจะทำกิจกรรมต่อ แล้วจะทำกิจกรรมต่อ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
เออก็ขอประชาสัมพันธ์อีกแป๊บนึงนะครับว่าท่านที่มีใบปวารณาแล้ว หลังจากเราทำกิจกรรมเสร็จก็ค่อยเอามาในช่วงท้ายก็ได้ นะตอนนี้เหลืออีกสามอันนี้ไม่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 วางเลยวางเลยวางเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการ ระวางเลยนะครับ เออเข้ามาเลยนะครับสุดท้ายแล้วเข้ามาเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีคน เดินทางทยอยมาใส่บาตรนะฮะ แต่ว่าก็ใส่กับพระสงฆ์รูปอื่นนะฮะ
สุดท้ายแล้วเข้ามาเลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับยังยังยังให้โอกาส
พระสงฆ์นะครับทั้งหมดนะฮะวันนี้ยี่สิบสองรูปนะฮะสามเณรหนึ่งนะฮะพระสงฆ์ยี่สิบสองสามเณรหนึ่ง
นะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการ
ยังให้โอกาสอยู่นะครับ
มอบที่ดินนะฮะ
ก็ขอ
ให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะเพื่อต่อเติมนะฮะขยายโรงพยาบาลนะครับ
ประชาสัมพันธ์ นะ อีกนิดนึงนะครับ เร็วๆลูกที่จะมาทำบุญตักบาตร
หลวงตาบุญชื่นก็จะมอบให้ในวันนี้หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จนะฮะทั้งหมด
ครับคุณครู ผู้มาอยู่ตรงนี้เลย นะครับ
สิบสามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวานะฮะ
นะครับส่วน อาหารที่จะถวาย พระคุณเจ้านะครับไปทางด้านหลังนะครับท่านทำอาหารมาแล้วมาทางด้านนี้
วันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับ ที่ ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้นักเรียน มาร่วมประกอบพิธีตามทางพุทธศาสนา
โอ้โหนี่มาคนสุดท้ายเลยนะฮะมาดามนี่
ที่หอประชุม โดยเฉพาะนักเรียน
มาก่อนแล้วทำไมเพิ่งมาใส่ตอนนี้เนี่ย
ที่ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วในช่วงเช้า
อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
ก็ขอให้นักเรียนได้เข้าร่วมประจำที่หอประชุมตอนนี้
ระวังล่วงมาดามระวังล่ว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 ง
นะครับพื้นที่ยังว่างอยู่นะครับก็ขอให้นักเรียนได้
สาธุ
ให้ความร่วมมือด้วยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้คุณครูสันดาก็ได้แจ้ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ลูกๆที่มาร่วมทำบุญตักบาตรขอให้ร่วมกิจกรรมนะทุกคนนะครับส่วนท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาแล้วยังร่วมทำบุญตักบาตรตอนนี้ที่จริงหัวแถวทางด้านนี้นะครับให้สามคนให้หมดก่อนแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปนะถ้าจะไม่ใส่เริ่มตรงนี้นะครับ เออ เออ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะ
นะมาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้ถ้าอยากใส่เข้ามา เข้ามา เข้ามา เออ นี่เริ่มจากนู่นมา มาเลยมาเลย
นี่ก็แม่ชีนะฮะ
ตอนนี้นะครับสักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยว จะได้เริ่มพิธีแล้วถวายพระทหารและถวายที่ดินพร้อมกันเลยส่วนพิธีการตักบาตรหลังจาก
อ๋อ แหมก็ยังมีคนเดินทางทยอยกันมานะฮะใส่บาตรนะครับเช้านี้
เสร็จแล้วท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่าน รอง วันพลต่อพลวันนี้นะครับมีสองคนวันพลต่อพลจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีโดยท่านจะเป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์ถวายที่ดินให้กับหลวงตาแล้วหลวงตาก็จะมอบให้ทีมงานโรงพยาบาลเหมือนครั้งที่แล้วนะเหมือนเมื่อวันที่เอ่อ เอ่อเหมือน
ปัจจัยไม่ได้ครับปัจจัยไปข้างหน้าเลยนะครับ
เหมือนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งนั้นเป็นวันอาทิตย์ครั้งนี้เป็นวันจันทร์ ลูกๆที่เดินทางมาทีหลังจากใส่บาตรมาทางด้านนี้ลูกหัวแถวทางด้านนี้หัวแถวทางด้านนี้หัวแถวทางด้านนี้ เออเดี๋ยวจะสวนเขา เออดูดูก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวคุณกุศลาจะบอกเองเดี๋ยวมาทางนี้คนไหนที่ยังไม่ได้ใส่บาตรขอเรียนเชิญเลยนะครับนั่งไม่สะดวกเรามีเก้าอี้ไว้ให้
นั่งนั่งนั่งไม่ไรนั่งเลยนั่งเลย
เรียนเชิญนะครับได้ยินเสียงเออใกล้ชิดหลวงตาก็เอาไปภาวนา ไปภาวนาครั้งนี้ลูกศิษย์นักเรียน
ต้องบอกว่า คนนี่ที่ศรัทธานะฮะในหลวงตาบุญชื่นนะก็ยัง เยอะมากมายเหมือนเดิมนะฮะท่านเนี่ยไม่รับปัจจัยนะฮะบางคนบอกเอ้าไม่รับปัจจัยแล้วมาซื้อที่ดินได้ไงนะฮะหลวงตาท่านไม่ได้รับเงินนะฮะ เป็นคณะศรัทธานะฮะลูกศิษย์ลูกหานะครับ ร่วมกันนะฮะตั้งกองทุนนะครับ ซื้อที่ดินเพื่อถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็ ถวายหลวงตาบุญชื่นหลวงตาบุญชื่นก็มอบให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะฮะ วันนี้นะจะมีการมอบที่ดินทั้งหมดสิบสามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวานะครับสิบสามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวาโอ้โหอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะฮะ นะชาวพุทธเรานี่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะฮะ
อีกสักครู่เราจะถวายพอถวายเสร็จแล้วจะได้กลับนิมนต์พระคุณเจ้าที่ไม่ได้ฉันที่ ที่พาข้าวก็นิมนต์มา มาก็นั่งเรียนรอ นั่งเรียนรอวันนี้ก็ขอให้คนที่เดินทางมาสายอยากจะทำบุญตักบาตรก็ขอเชิญ เชิญเลยนะครับ ตอนนี้ ท่านก็จะบันทึกภาพของหลวงตา ภาพที่อยู่ในชีวิตวันพรุ่งนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ภาพในชีวิต แล้วก็ร่วมทำบุญตักบาตรหลวงตา ก็ ก็ขอ ประชาสัมพันธ์เป็นสื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้ทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกคนทุกท่านเปลี่ยนกันนะครับ รู้สึกว่าเสื่อมนะครับวงการ
จะขอรูปอ่า ขอรูปหน่อยแบ่งได้ไหมครับมาลงเพจหน่อยได้ไหม ครับของของโรงเรียนไหมครับ นี่ของโรงเรียนเนาะโอเค add ไลน์เลย ครับ จะได้มาลงเพจเพราะว่าผมไลฟ์อย่างเดียวเลยไม่ได้ถ่ายภาพภาพเดียวแล้วไม่ได้ถ่ายเลย โอ้โหสัญญาณ ครับ ฮะ ทั่วไทยนิว โอ้โหเดี๋ยว เน็ตอืดเลยตรงนี้คนเยอะจัด อ่ามาแล้ว ครับ อืมเอาดี ใส่ใส่ใน บาตรไอ้ในในขันเลยครับใส่ในขันเลย ครับ พี่นะอาจารย์ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ ผมปักหมุดไว้ข้างบนเลยแล้วปักหมุดไว้เป็นร้อยเลย เออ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 โอเค ใส่เพจไว้ให้ ได้ครับขอบคุณครับ
เออ มาเลยครับคุณใส่บาตรมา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 ด้านนี้ครับโอ้ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ สวัสดีครับ เชิญเลยครับนี่เลยเออนั่งไม่สะดวกนั่งที่เก้าอี้นะจนกว่าพิธีการจะเสร็จถ้าใส่บาตรเสร็จแล้วจะได้เอ่อทำพิธีการเลย
ก็อีกสักครู่นะฮะก็รอพระคุณเจ้าพิจารณาอาหารเสร็จแล้วก็จะมีการให้พรนะพระปู่ช่วยนะ เดี๋ยวพิจารณาอาหารเสร็จก็จะให้พรนะครับแล้วก็จะฉันเช้าฉันเช้าเสร็จก็ถึงจะมอบให้ที่ดินให้โรงพยาบาลเนาะ ครับก็นะฮะ วันนี้นี่สิบสามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวาถูกต้องเนาะ ฮะ ต้องโอเค
จะอยู่กี่วันเอ่ย
พรุ่งนี้ครับอยู่เดี๋ยวไปส่งหลวงปู่ขึ้นถ้ำก่อน
ใช่ไหม
ครับ
เห็นบอกเห็นบอกว่าฉัน ฉันเสร็จก่อนแล้วถึงจะขึ้นไม่แน่หนูอาจจะไปรอรับอยู่นู่น
อ๋อไปกกกระซิวเหรอพรุ่งนี้เหรอ
ประมาณ หกยาวไม่ใช่เหรอทำยาว
ทำยาวก็อยู่กกกระซิวเหมือนกัน อยู่ตำบลกกกระซิวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจังจะถามเพื่อนเอา
เออ เออ
ไปถิ่นเราเราก็ต้องไปรับ อยู่ถิ่นนี้ <laughs> ถ้าถิ่นนี้รับ ยังไม่สึก ไม่ได้ไปโรงเรียน
บวชเรียนด้วยไงก็เรียนด้วย เรียนด้วยบวช เรียน
ไม่ได้เข้ากรุงเทพหรือเปล่าพี่ที ไม่ได้เข้ากรุงเทพหรือเปล่า ป้าไปนี่ละ
ตอนนี้นะครับคุณครูก็ไปนะครับรอเจ้าคณะอำเภอพุทธวร
ช่วยนะ ไปเลยไปเลย อ๋อภาพที่นครพนมใช่ไหม ภาพนี้สวย
รูปงาม
ฮะ
รูปงาม
ใส่กรอบใส่กรอบให้หลวงปู่
รูปเดินนะ ถ้าได้
พระธาตุโพนสวรรค์เนาะที่พระธาตุโพนสวรรค์
เดี๋ยวหนูชมนะ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง สาม สี่ แต่ภาพนี้ดูดูหลอกๆนี่
ให้คอมไง
ใช่
เอาโลกมาติด
ทดสอบ
สวยมากสวยครับสวย
นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงทางด้านในหอประชุม เอ่อผม
อันนี้อันนี้เพื่อนเอาให้หลวงตาบอก
ของของของหลวงปู่ของหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่ให้ปู่ปู่ช่วยเก็บไว้ก่อน
ถ่ายตอนอะไรนะตอนท่านถวายที่ดินครั้งที่แล้ว ผมเจอท่านบน
พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าท่านจะให้ใคร
ปีหกสาม
ผ่านหกตุลา
นะครับ
หกตุลาหกสาม
โอ้อยากอยากได้ภาพอย่างเงี้ยเอาขอขอได้ไหมครับขอไปลงเพจได้ไหม ผมเพจทั่วไทยนิวเนี่ยไลฟ์ไลฟ์สดอยู่
ท่านจะบอกอีกครั้งนะ
ครับครับใช่นะครับภาพปีหกสามที่เดินธุดงค์อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
หนึ่งนะครับต้องขอประทานอภัยสำหรับพี่น้อง
ได้ครับได้เบอร์เบอร์อะไรฮะ
ที่เดินทางมาตั้งแต่
ตา
ศูนย์แปดสี่
เช้ามืด
หนึ่งหนึ่ง
โอ้คนแจกเลยคนเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดแปด หกหก เก้า
เดี๋ยวหนูขอเบอร์
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
ให้เอาไว้แจกกันนั่นแหละนะท่านแจกไปเลยนะบอกว่าอย่างนั้น
ฮะ อมร เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงเข้าไปผมบิ๊กบัง
ขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านรองท่านเป็นผู้กำเชิญเลยครับเออ
ตา ของเก่าเหลือสองแผ่น แผ่นเดียวพอ
คนละแผ่นนะครับแจกจ่ายกันเลือกเอาที่ถูกใจที่สุดหมดแล้วก็หมดเลยหลวงตา
โอ้ มา นี่ว่า ขอนี่แผ่น
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ท่านถือเรียบร้อยแล้ว เออ เอาท่านเชิญเลย ท่านผู้กำกับ มามามาด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยไหมอย่าพึ่งนะครับท่านผู้กำกับ เออเข้ามาใกล้ๆครับเดี๋ยวผมถามไปก่อนนะครับ เออ
แจกเลยว่าเป็นยัง
เอาตอนนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนทุกท่าน ที่ อยู่ในหอประชุมหาที่นั่งให้เรียบร้อยก่อนถ้านั่งไม่สะดวก นั่งทางคุณครูนิกกี้นี่แหละคุณครูภาษาไทยคนสวรรค์ล่างไหนอยู่ไหนเออ เอออยู่ทางด้านนั้นแหละทางด้านหลัง ไม่ได้ตื่นสายตื่นสวย สวยมากท่านผู้กำกับท่านนายกเข้ามาเลย ท่านนายกท่านขอนายกคุณปก เออคุณจำได้จำคุณเจ้าพระมาเอาใหม่นะครับท่านขอหน้าใหม่ เออก้มลงครับนายกครับ ก้มลง ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ เออ
ดามได้หลายใบแล้วเกิน
แต่ผมจะ เออเลื่อนขั้นบ่อยๆเออทางด้านนี้ก็คือท่านนายกบ้านคอทางด้านนี้นายกจากเอาเข้ามาใกล้ๆท่านวาสนาเอามาใกล้ๆนี่แหละมันจะได้แต่งของกลาง นะครับ เออท่านวาสนาท่านนายกเดินมองกล้องแป๊บนึง แต่งหน้าใหม่นะครับมองกล้องนิดนึงนิดนึงเนี่ยมองกล้องนิดนึง อาหารเอาไปที่โต๊ะอาหารเลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยทุกคนเลยเออผมรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะถามเช็คทางลุงเลิกที่ มาหรือยังเจ้าคณะ อ๋อเอาเลยกระจก
เต็มจอเลย
ความรู้สึก
แถวบ้านฝนตกไหมคะ ตกเหรอ
อีกสักครู่นะฮะเดี๋ยว ก็จะรับพรพร้อมกันนะฮะ จากหลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรนะฮะ พระภิกษุสงฆ์ในยี่สิบสองรูปนะฮะสามเณรหนึ่งรูป นะครับรับพร อันเป็นมงคลในวันดีๆนะฮะงานบุญใหญ่ของหลวงตาบุญชื่นนะวันนี้ก็จะมีการมอบที่ดินนะครับที่หลายท่านลูกศิษย์ลูกหานะฮะคณะศรัทธาทั่วประเทศเนี่ยได้รวบรวมเงินกันซื้อที่ดินแล้วก็มาถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ย มอบที่ดินให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์เพื่อสร้างนะครับขยายโรงพยาบาลนะฮะ ใครที่ไม่ได้ร่วมบุญนะครับหรือว่าใครที่เคยร่วมบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่ก็เป็นเจ้าที่หน่วยกู้ภัยอโศกนะฮะจากจังหวัดร้อยเอ็ด เข้ามากราบหลวงปู่นะฮะ
เข้ามาก่อนนะครับเข้ามาก่อนอีกสักครู่เดี๋ยว เอ่อ จะได้จับนะครับ สำหรับท่านที่มีรายนามต่อไปนี้นะครับเริ่มตั้งแต่คุณเย็นฤดีนาคชงสาคุณมณีวันมาตีคุณสุดใจจีแพงคุณศรีอภรณ์อินทรพานิชคุณดำรงเจริญชัยคุณดงเจริญชัยคุณประภัยสอนสมสนุกคุณประเทืองสมสนุกคุณสุริยาอุเทียมโสคุณสุรพงษ์จุลกิจคุณปรีชาพันสุข
นี่ฮะหน่วยกู้ภัยน้อยนะฮะหน่วยกู้ภัยปอเต็กตึงมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะนี่
คุณภักดีจุลกิจคุณทัศนีเทียมโคุณวิเศษงามพิสา
มาพร้อมกู้ภัยอโศกจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาเนี่ยฮะ
คุณสุภกิจนนทราชอาจารย์วิไลวรรณ จากณวัฒนาจากราชบุรีนะครับแล้วก็คุณธัญญาอุลินนะครับพันต่อพักของครอบครัวคุณมาดาม กัญญาณดงดงการและก็คุณมาดามกัญญาณดงการคุณแม่เนยมัสุสายคุณพุดดี้แม่นองแม่สอนจากมุกดาหารคุณประยูรก้อนงามคุณรัศมีจันทมูลคุณโนรัตดางามแสงคุณพัฒนาลายอยู่คุณกุศลรุ่งกิจวัฒน์และครอบครัวคุณริกิตคุณสุปราณีคงชุ่มชื่นคุณบุษบาแก้วชนุนและของครอบครัวแก้วชนุนนะครับคุณบุษบาจำปาน้อยคุณนิพนธ์คุณสุนีเนียมสันเทียและครอบครัวคุณนารีรัตนาวัฒน์วงศ์คุณแม่ตาคุณเทียมโสคุณพ่อมากคุณเทียมโสคุณอำนวยและสุวรรณมาโจ พี่น้องนะครับนอร์เวย์นะครับและก็ทั่วนอร์เวย์เพราะฉะนั้นรายชื่อตรงนี้จะได้ถวายผ้าไตรในช่วงสิบท้ายสุดหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกอีกครั้งหนึ่งส่วนเก้าท่านตั้งแต่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ท่านหัวหน้าผมจะเห็นตรงนี้ผมก็เลยจะให้ลุงเลิศเดี๋ยวช่วยจดนะครับว่าเก้าท่านที่จะถวายปัจจัยพระคุณเจ้านั้นได้เตรียมไว้ตอนนี้ยังหลายท่านที่ทำบุญตักบาตรไม่เสร็จก็เลยนะ เขียนไว้ก่อนตรงนี้เลยนะครับขอให้ทำกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว เอาเวลาเลยครับจะถวายเลยแต่ตอนนี้ เออขอให้เข้าใจนะครับเราจะถวายพระทหารถวายที่ดินพร้อมกันเลยส่วนพิธีการที่จะถวายเป็นโฉนดนั้นรองผู้ว่าราชการมหาถวายเป็นแบบนั้นเลยเป็นผู้มอบเพราะฉะนั้นวันนี้ประธานใหญ่สุดก็คงจะเป็นท่าน ผู้กำกับนะครับจากสถานีตำรวจภูธรโพนสวรรค์ที่ผมมองไปเห็นแล้วผมจะขอเรียนเชิญท่านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทางด้านบนณโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองท่านผู้กำกับครับขอขออภัยท่านผู้กำกับศรีนครนะครับท่านศรีนครนะครับขอขอเรียนเชิญเลยนะครับ ลูกที่ถ่ายภาพให้ท่านผู้กำกับเมื่อสักครู่นี้ไปไหนเนาะตำรวจเรา ถ่ายรูปให้ด้วยมาเลยขึ้นบนเวทีเลยลูก ขึ้นเวทีเลย
เดี๋ยวผมปิดเบรกนี้ก่อนแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดใหม่นะฮะเพื่อที่จะตอนที่รับพรแล้วก็ถวายที่ดินเลยนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดต่อเนื่องเลยนะฮะติดตามชมได้เลยครับ